ถือว่าเป็น ความรับผิดชอบ ถือว่าเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นผู้นำองค์กรอย่างกรุงเทพประกันชีวิตนะครับ ก็อยากจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ ผมเองหรือว่าผู้บริหารหรือว่าคณะกรรมการเนี่ยก็อยากจะเห็นองค์กรนี้เป็นองค์กรที่ก้าวหน้าอย่างยั่งยืนนะครับ
ครับอืม
เราก็เน้นธรรมาภิบาลปฏิบัติตามกฎหมายและกฎระเบียบภาครัฐ ความโปร่งใสขององค์กร มุ่งเน้นให้ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยมีส่วนร่วมนะฮะ
อืม
แล้วก็การปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันนะฮะ
อืม
Product ของเราก็มีการพัฒนาอยู่ตลอดนะครับ ที่ว่าจะทำให้ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือ ลูกค้าได้ผลประโยชน์ที่ดี ทุนประกันชีวิตระดับหนึ่งเท่านี้นะครับเบี้ยต่อทุนประกันชีวิตของเราเนี่ยก็อยู่ในอัตราที่
อืม
ไม่สูงนะครับแข่งขันได้กับบริษัทชั้นนำนะครับ
ครับ
หรือว่าถ้าเกิดเป็นกรมธรรม์ประเภทสะสมทรัพย์นะครับ ของเราก็ให้ผลตอบแทนที่ดี แล้วก็มีมิติในเรื่องของความสะดวก ความยืดหยุ่น อย่างเช่น BLA พร้อมเกษียณนะครับ จริงๆ อยากจะเรียนว่าสำคัญมากกว่านั้นเนี่ยคือในเรื่องของบุคลากร
ครับ
ความ เป็นมืออาชีพของบุคลากรนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เรามุ่งเน้นมาก
ครับ
เราเชื่อว่าการเอาเรื่องของการวางแผนการเงิน เอาเป้าหมายของลูกค้าเป็นที่ตั้งเนี่ยนะครับ
อืม
มันจะช่วยตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีขึ้น เราก็มุ่งเน้นในการที่ว่าจะ ขยายฐานลูกค้านะครับ
ครับ
มุ่งเน้นในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในเรื่องของ สินค้าและก็การบริการครับ บริษัทประกันชีวิตก็เป็นหนึ่งในกลุ่มบริษัทที่ทำการโฆษณาเยอะ เพราะว่าประกันชีวิตสัญญาหนึ่งเนี่ยระยะยาวนะครับ
ครับ
ประกันชีวิตเนี่ยอาจจะเป็น 15 ปี หรือจะเป็นประกันชีวิตถึงอายุ 90 อย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมั่นใจว่าองค์กรเนี่ยจะ
อืม
มั่นคงไปได้ยาวนาน สิ่งที่โดดเด่นขึ้นมา ผมว่าก็จะเป็นในเรื่องของ การวางแผนทางการเงินนะครับที่เราเน้น
อืม
การจับมือกับพันธมิตรอย่างบลจ.บัวหลวงหรือกรุงเทพประกันภัยนะครับ
ครับ
มันก็เป็นมิติใหม่ของประกันชีวิต แล้วก็สุดท้ายก็คงจะเป็นเรื่องของ การมีส่วนร่วมกับสังคม พวก กิจกรรม CSR ต่างๆของเราเนี่ยนะครับก็เป็นรูปธรรมมากขึ้น
ครับ
เราก็อยากจะสานต่อสิ่งที่ คุณพ่อแล้วก็ผู้ใหญ่ท่านอื่นๆทำมาสัมผัสกรุงเทพประกันชีวิตเนี่ยก็ชอบด้วยครับ ภายในปี 2018 นะครับ
อืม
เราก็อยากจะเป็น บริษัทท็อป 3 1 ใน 3 อันดับของธุรกิจนะ การที่ว่าจะเป็นผู้นำไม่ว่าเป็นผู้นำในระดับ ทีมหรือระดับองค์กรหรือระดับไหนก็ตามเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ต้อง เป็นตัวอย่างที่ดีครับ
อืม
เราก็ต้องมีคุณธรรมครับ